สวัสดีครับชมรมทุเรียนร้อยสายพันธุ์นะครับ วันนี้ มาดู ก้านยาวทรงหวดนะครับ ลักษณะก้านยาวทรงหวดนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก้านนะครับ ก้านจะโตมากนะครับ ก้านจะยาวนะครับ มา ส่ง มาจาก ชมรมคนรักทุเรียนแห่งประเทศไทยนะครับ โดย ประธานพีนะครับ น้องสุรศักดิ์แล้วก็พี่ดุยนะครับ ตอนนี้ ตามประสานนะครับ <laughs> ก็ผมสั่งมา รีวิวให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูนะครับ ว่าก้านยาวทรงหวดนะครับ เป็นยังไงนะครับ ลูกนี้น้ำหนัก 2.9 กิโลนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นขนาดที่ค่อนข้างจะโตมากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นทุเรียนทรงก้านยาวทรงกลมทั่วไปก็จะเล็กกว่านี้นะครับ มี2กิโลครึ่งครับ2.9 นะก็ตีไป3กิโลนะครับ ง่ายๆนะครับ ลูกประมาณ3กิโลนะครับ ขั้วยาวนะครับขั้วยาว น้ำนะครับ นี่เรามาดูน้ำกันใกล้ๆนะครับ ลักษณะน้ำนะครับ ปริงหลุดพอดีแล้วนะครับ ก้านยาวนะครับ ครับผมเดี๋ยวมารีวิวนะครับ ผมสั่งมา พร้อมกับ หมอนทองนะครับ หมอนทองเป็นหมอนทองปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งเป็น ทุเรียนที่ได้ขึ้นทะเบียน GI ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูหมอนทองกันเลยนะครับ ลักษณะหมอนทองทรงจะยาวกว่านะครับ นี่ถ้าเรามาตั้งคู่กันนะครับ ถ้าเรามาตั้งคู่กันนะครับ หมอนทองจะตูดแหลมหน่อยนะครับ ยาวกว่านะครับ แล้วก็อีกลักษณะที่ผมให้ดูนะครับ หนามจะไม่เขียวนะครับหนามจะไม่เขียวจัดแบบทุเรียนทางใต้ที่ว่าใช้ <coughs> ทางใต้ทุเรียนหลงหรือว่าที่จันทร์ก็จะนิยมหนามเขียวกันนะครับ ตัวนี้สุกเกตจัดมากนะครับหนามแห้งแล้วนะครับ ลักษณะหนามนะครับนี่ครับหนามนะครับลายหนามนะครับลายหนามจะแห้งลงไปนะครับ นี่ครับลายหนามนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตทุเรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมมันชัดกล้องไม่ค่อย จะซูมหน่อยนะครับช้าหน่อยนะครับ โทรศัพท์ผมเซ็นเซอร์มันเป็นยังไง มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ลักษณะปลายหนามแห้งลงไปนะครับ นี่คือลักษณะของหมอนทองแก่นะครับ ร่องยุบนะครับ ร่องยุบนะครับ ปลายหนามแห้งนะครับ แล้วก็ ขั้วพองโตนะครับและขั้วจะสั้นกว่าหมอนกว่าก้านยาวเยอะนะครับ หมอนทองนะครับ ลูกนี้ก็น้ำหนัก 3.2 กิโลนะครับ น้ำหนัก นะครับ แต่หลังจากที่สุกแล้วก็เหลือประมาณเกือบ3 กิโลนะครับทุเรียนน้ำหนักมันจะ ขาดไปหน่อยนึงนะครับ ตอนที่เราตัดมากับตอนที่เราส่งมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสมาชิกอาจจะเห็นตัวเลขแล้วไม่ตรงกับที่ผมทดลองชั่งให้ดูนะครับ เป็นธรรมชาติของทุเรียนนะครับ ถ้าทุเรียนสุกแห้งน้ำหนักมันก็จะลดลงนะครับ กว่าจะส่งมาถึงนะครับบางครั้งเป็น2วันนะครับ กว่าจะถึง เพื่อนๆสมาชิกตรงนี้ต้องดูด้วยนะครับ แต่ว่ามันก็จะขาดไปไม่เยอะนะครับ มันจะขาดไปไม่เยอะเพื่อนๆลองสังเกตดูกันนะครับ มันจะขาดไปประมาณ3ขีดอะไรแบบนี้นะครับ ต่อผลนะครับ3ขีด4ขีดนะครับ ซึ่งเวลามันน้ำหนักมันแห้งลงมาเนี่ยครับ ตอนที่เขาไปตัดมา ทุเรียนก็จะชั่งตอนตัดเสร็จนะครับ <laughs> ฉะนั้นเพื่อนๆสมาชิก น้ำหนักจะไม่ตรงกับที่บันทึกมานะครับ มันจะแห้งลงไปหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับวันนี้ <laughs> ไม่มีคนจะเดี๋ยวผมจะมารีวิวการแกะเนื้อนะครับ แต่ว่าต้องแกะสำเร็จถ่ายนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ฝีมือนะครับกลัวจะทำเละ <laughs> ทุเรียน GI ด้วยนะครับ เดี๋ยวเสียชื่อนะครับ ทุเรียน GI ของปราจีนนะครับ ตอนนี้ขึ้นทะเบียน GI ไปประมาณ 5 แหล่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวต้องเช็คใหม่อีกครั้งนะครับ ที่ ผมจำนะครับ ก็เป็นทุเรียนที่น่าสนใจอีกพื้นที่นะครับ ปราจีนบุรีนะครับ เพื่อนๆสมาชิกบางท่านอาจจะไม่ทราบว่า ทุเรียนที่จันทร์นะครับ ที่ปราจีนบุรีนะครับ ได้ขึ้นทะเบียน GI นะครับ ซึ่งเป็นสิ่ง บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งมีไม่กี่พื้นที่นะครับปาละอู สาริกานะครับ นนท์นะครับ แล้วก็ หลงลับแลนะครับ ครับผมมีไม่กี่พื้นที่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ผมขออนุญาตเป็น ภาพนิ่งแล้วกันนะครับ ตอนแกะพอดีไม่มีคนช่วยถ่าย แกะมือเดียวถ่ายมือเดียวไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะครับ ว่าเนื้อเป็นยังไงนะครับ เด้งหลุดแล้วนะครับ หมอนทองหอมแล้วนะครับหมอนทองสุกแน่นะครับ แต่ก้านยาวน่าจะยังระยะอีกสักแป๊บนึงนะครับ เนี่ยครับก้านยาวเราหมอนทองมันเห็นกันเยอะแล้วครับ ก้านยาวทรงหวดนะครับ ตูดมันจะดูแบบ แหลมๆหน่อยนะครับ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ขั้วจะโตขั้วจะยาวกว่า ก้านยาวทั่วไปหน่อยหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลักษณะพิเศษของก้านยาวทรงหวดนะครับตูดจะแหลมนะครับก้านยาวทรงหวดก้านยาวลูกใหญ่นะครับเขาเรียกกัน หรือว่าก้านยาวนนนะครับก้านยาวนนนะครับเรียกกันหลายชื่อนะครับ แต่ว่า ทางชมรมจะใช้ชื่อก้านยาวทรงหวดนะครับ จะได้เป็นชื่อเดียวมาตรฐานนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาแบบผ่านภาษี เดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับ